อ่าสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้เราเข้ามาดูเคสหนึ่งนะเคสนี้ลูกค้าได้ทำการซื้อลิ้นปี่ผีเสื้อไปแล้วนะอู่สั่งให้เปลี่ยนลิ้นปี่ผีเสื้อนะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วไม่หายนะครับอันนี้ ลิ้นปี่ผีเสื้อใหม่นะครับอ่าใส่ไปแล้วนะลิ้นปี่ผีเสื้อใหม่ โอเค นี่ไม่หายนะครับ เบื้องต้นนะเดี๋ยวดูอาการเร่ง อ่าเร่งได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คันเร่งค้างด้วยครับ อ่าดับเครื่อง ดับเครื่องแล้วพักหนึ่งแล้วดูนะว่าเร่งใหม่เร่งขึ้นไหมครับ อ่าเร่งขึ้นนะครับดับเครื่องเร่งขึ้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นอะไร พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็รอบเดินเบาจะเร่งไม่ขึ้น อ่าเร่งไม่ขึ้นแล้วนะ โอเค อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเช็คโค้ดที่กล่องกันก่อนนะครับและนี้เราจะซ่อมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ไม่ธรรมดานะเนี่ย เราจะมาหาโค้ดกันนะโค้ดในกล่องนะครับ อ่าโค้ดขึ้นเกี่ยวกับลิ้นปี่ผีเสื้อนะฮะอ่าทางอู่ก็เช็คแล้วนะว่าขึ้นลิ้นปี่ผีเสื้อ เขาบอกน่าจะเป็นลิ้นปี่ผีเสื้อพังนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ เบื้องต้นนะโค้ดลบออกนะครับอ่าโค้ดไม่มีค้างนะครับโค้ดออกหมด อ่า กล่องมีลุ้นนะน่าจะใช้ได้นะครับ โอเค อ่าหลังจากที่ถอดหัวเทียนขึ้นมาดูนะครับอันนี้หัวเทียนนี่จะเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะสีเขียวนะครับ โอ้ยร้อนอ่าอันนี้บอสเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ทาทาเหมือนกันแต่จะเป็นตัวแรกนะฮะรุ่นแรกเลย อ่าตอนนี้จะเป็นตัวสีนี้แล้วนะครับสีเขียว อ่าเบื้องต้นนะเดี๋ยวเปลี่ยนหัวเทียนก่อนนะฮะแล้วก็คอยอาจจะต้องดูทีนะคอยนะคอยเสียป่ะไม่รู้ มาเช็คอีกทีนะครับ อ่าอันนี้พัดลมนะฮะหลังจากติดเครื่องแล้วเปลี่ยนหัวเทียนแล้วลองเบิ้ลเร่งนี้ เปลี่ยนหัวเทียนแล้ว โอเคเร่งขึ้นปกตินะครับแล้วนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบพัดลมมาอ่าลูก อันนี้พัดลมต่อมานะครับ แปลงมา เดี๋ยวจะ แก้ไขคืนระบบเดิมนะปกติพัดลมตัวนี้จะทำงานต่อเมื่ออุณหภูมิได้ที่นะกล่องจะเป็นตัวสั่งจ่ายพัดลมทำงานนะครับ เนี่ย เนี่ยตอนนี้พัดลมทำงานรอบสูงเลย น่าจะต่อเข้ากับ แอร์ต้องต้องมาไล่ระบบไฟอีกนะเรื่องแอร์ อันนี้ทำงานแรงเกินนะ ต้องไล่ระบบไปคืนเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะช็อตเข้ากล่อง อ่า อ่า รีเลย์นะฮะ อันนี้ก็สลับอีกนะครับ รีเลย์ อี ซี ยู Power จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่า แล้วก็รีเลย์พัดลมจะอยู่ข้างบนสองตัวนี้พัดลม อันนี้เอาพัดลมไปใส่ตัว อี ซี ยู นะฮะ อ่า อ่า หลังจากที่ทำการตรวจเช็คนะฮะ และเลขกล่องนะครับ กล่องอันนี้เคยเปลี่ยนมานะฮะ ไม่ตรงกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตเข้าไปใหม่นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขจดมาแล้วนะครับ ได้ทำดูจำอันนี้ไว้นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คในข้อมูลในกล่องนะฮะ อันนี้คือการทำการ
อ่าโอเค
อัปเดตกล่องนะครับ
เรียบร้อย
อ่า อัปเดตกล่องให้เข้ากับเลขตัวถังนะฮะ คือ refresh ใหม่ อ่า ตอนนี้เป็นเลขตัวนี้นะฮะ เลขตรงกับเลขตัวถังนะ หนึ่งพัน เจ็ดสิบหก นะฮะ
หลังจากที่เราได้ทำการนะฮะเปลี่ยนหัวทงหัวเทียนเสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ่าเราได้มาลอง test ดูนะครับอ่าดูนะครับอัตราการเร่งปกติเร่งขึ้นปกตินะครับไฟไม่มีโชว์นะครับ อันนี้ก็จบสวยๆเลยนะฮะอาการเร่งไม่ขึ้นนะครับ อาการเร่งไม่ขึ้นนะฮะไม่ใช่ที่ลิ้นปีกผีเสื้อนะฮะอ่าเน้นนะครับไม่ใช่ลิ้นปีกผีเสื้อกลัวเสียตังค์ฟรีนะฮะอันนี้จบครับ อ่า test ให้เห็นเห็นเลยครับผม
อ่าสำหรับเคสนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ นี่ก็จะมีเปลี่ยนหัวเทียนสี่หัว คอยหนึ่งตัวนะฮะคอยสูบสี่หนึ่งตัว แล้วก็ไล่ระบบสายไฟนะฮะในชุดกล่องฟิวเนี่ยไล่ระบบคืนกลับระบบเดิมนะฮะลูกค้าต่อต่อสายไฟชุดพัดลมมาเพิ่มนะครับ ทำให้ระบบไฟมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับ อ่าแล้วก็ลูกค้าเคยเปลี่ยนกล่อง อ่าแล้วก็จัดการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมติดเครื่องรันไว้แล้วพักหนึ่งแล้วนะ อ่า ติดเครื่องรันรอบเดินเบาไว้อันนี้เร่งได้ปกตินะครับเนี่ย โอเคไฟไม่มีโชว์นะครับอ่าจบนะฮะจบสวยๆเลย อ่าเดี๋ยวดับเครื่องแล้วลองสตาร์ทใหม่นะครับ อ่าเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับอ่า เอารถมาจบแน่นอน
สำหรับเคสนี้นะฮะต้องขอเตือนอู่ไว้ด้วยนะครับหรือว่าลูกค้านะครับ อาการเร่งไม่ขึ้นนะฮะอาจจะเป็นแค่หัวเทียนนะเปลี่ยนแค่หัวเทียนก็หายแล้วนะฮะอ่าไม่ต้องไปเปลี่ยนเยอะยันปีกผีเสื้อนะครับโค้ดปกติจะขึ้นลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแต่ไม่ใช่นะใช่ไม่ใช่ต้นเหตุนะมันคือปลายเหตุครับ ระบบไฟนะครับก็แปลงมาฮะต่อพัดลมสายตรงมาฮะแล้วเราได้ตรวจเช็คเจอว่าลูกค้าเคยเปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู มาฮะเราก็ได้ทำการอัปเดตกล่องให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับผม เคสนี้ฮะจอดอู่เป็นอาทิตย์นะฮะมาที่นี่ประมาณชั่วโมงนึงเสร็จนะครับ